นี่นะคะ Mint Suklert จัดเองนะคะ เพื่อเอาไปถวายพระวันเกิดนะคะ จัดเองหมดเลยทุกอย่าง ทำบุญวันเกิดนะคะ ขอให้ทุกคนอนุโมทนาบุญด้วยกันนะคะทุกคน ก็จะมีของที่ใช้จำเป็นเท่านั้นนะคะ พระได้ใช้นะคะ นะคะถวายสังฆทานแล้วก็ทำบุญใส่บาตรนะคะ วันเกิด ปีนี้ 25 พฤศจิกายนนะคะ 2567 แต่จะทำก่อนวันเกิด 1 วันนะคะ ขอทุกคนอนุโมทนาบุญด้วยกันนะคะ